สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เฟียก็จะมารีวิว Twisty PETZ นะคะ ชวนมาเปิดกันเลยค่ะ กล่องออกเลยค่ะ จะมี แผ่น นี้นะคะ ส่วน เดี๋ยวพี่เฟียมาหาอันที่เราได้กันเลยค่ะ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาดูตัวข้างในกันเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันจะเป็นฟูๆนะคะ แล้วก็ ต้องทำ เค้กค่ะทำอย่างนี้ค่ะ มันก็จะเป็นกำไรได้นะคะ แล้วมันชื่อ Marble ค่ะ นี่ แล้วเราก็จะ ทำ เป็นตัวเหมือนเดิมแล้วก็ต้องหมุนนะคะ ติด ทำอย่าง แบบอย่างนี้นะคะ ชึบ ให้มันมาหากันแล้วก็หมุนค่ะ นี่ค่ะ จริงๆพี่เพย่าเห็นเป็นตัวนี้นะคะแต่ชอบตัวนี้ค่ะ ส่วน ก็เลยซื้อตัวนี้มาค่ะ ชึบ แล้วถ้าเราจะมือทำนะคะ ถ้าเราจะใส่มือเราก็ต้องจะมีจุดนะคะ ตรงนี้ แล้วอีกข้างมันจะมีหางแบบอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็ เจาะลงไปตรงรูถ้ามันได้เราก็ได้เลยค่ะ มันติดกระเป๋าได้ด้วยค่ะ แต่ เดี๋ยวหยิบกระเป๋ามาก่อนกันค่ะ นี่ค่ะ ส่วน เราก็ต้องจะมี แบบ แล้วเราก็ใส่หางของมันนะคะ ลงไปนะคะ ปิด ชึบ นี่ค่ะ ติดลงไปแล้วค่ะ ส่วน มาทำแบบกำไลได้แล้วทำเป็นสัตว์ได้แล้วก็ทำที่ห้อยได้นะคะ วันนี้จบการรีวิวแล้วนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย